สวัสดีครับ อยู่กับอ้วนพระราม2นะครับ วันนี้พามาดู Honda Click 125i นะครับ ราคา 110 เลยคันนี้บอกได้เลย สภาพโอเคเลยนะครับ ปี 2011 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ชุดสีดีไม่มีแตกหักนะครับ แต่ภาษีขาดเกินนะครับคันนี้ แต่เราขายให้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ หรือใครจะให้เราโอนจดใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาให้ท้ายคลิปนะครับ อ่ะมาดูสภาพโดยรวมก่อนครับ ชุดสีดีไม่มีแตกหักนะครับ มีรอยครูดบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้เจ้าของเก่าเขาเอาสีมาแต้มๆไว้เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ให้ดูตำหนิก่อนนะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้โอเคเลยไม่มีปัญหาใช้งานได้ยาวๆ เปิดเช็คสายพานให้แล้วสายพานยังดีนะครับ ไมล์อยู่ที่62,000นะครับ ชิ้นดำอะไรดีหมดนะครับ ไม่มีแตกหักนะ ระบบไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังแต่ดังติดครบหมดนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ ทีเดียวติดนะครับ นี่นะเครื่องติดแล้วนะครับ นิ่มๆเลยนะ ควันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวพาดูควันไม่ไหลนะ โอเค ดับเครื่องก่อนนะครับ เครื่องดีควันไม่ไหลนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ชุดสีไม่มีแตกหักนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินแต่คันนี้เจ้าของเก่าไปต่อพรบมานะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรมีพรบคุ้มครองนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยนะ ราคาสูสีกับคลิก 110i มากเลย แต่คันนี้เป็น 125 นะครับ ในกลุ่มผมก็เห็นกันขาย 13,000 14,000 แล้วนะครับ คลิก 110i ตอนนี้นะครับ คันนี้เป็นระบบหัวฉีดแล้วนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องราคาให้ดูสภาพโดยรวมไปแล้ว เอาอย่างนี้ ถ้า เอาไปจดทะเบียนเองผมเอาแค่ 14,900 พอรถพร้อมใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครที่อยู่ไม่ไกลผมไปทำให้ พร้อมโอนจดทะเบียนใหม่โอนเปลี่ยนชื่อจดทะเบียนใหม่ผมเอาแค่ 16,500ถ้าไปจดทะเบียนใหม่ ถ้าผมไปทำเองถ้าอยู่ไม่ไกลผมมากนะ มันจะถูกกว่าถ้าผมไปทำให้นะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีค่าส่งประมาณ1,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยวมีรถขนส่งมารับ ต้องมัดจำก่อนส่งนะครับ เพราะว่าเคยเจอกรณีที่ว่าถ้าไม่เก็บมัดจำ พอไปส่งแล้วไปถึงที่แล้วติดต่อไม่ได้นะครับ ถ้าต่างจังหวัดส่งได้นะ ต้องเก็บมัดจำก่อนทุกกรณีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิก 125i เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทร ID Line ID Line กับเบอร์โทรผมใช้เบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ ฝากกดติดตามอ้วนพระราม2ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆ รถใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ใครที่อยากจะขายรถ แล้วไม่อยากแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก็ลองส่งรูปลอง add ไลน์แล้วส่งรูปมาตีราคาได้นะครับ ถ้าพอใจก็พร้อมไปรับซื้อให้ถึงหน้าบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คันนี้ ถ้าเอาไปจดทะเบียนเอง 14,900 ถ้าผมจดให้พร้อมโอนอยู่ไม่ไกลผมมาก ก็ 16,500 พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามอ้วนพระราม2ด้วยครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ท้ายคลิป ขอบคุณครับ